สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เป็น mini vlog นะครับ จะไป Siem Reap กันครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ไม่ได้ไปประมาณ สาม ปี วันนี้จะเป็นอย่างไรร้อนมาก เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่โน่น แล้วเขาก็แอบรักกันอยู่ที่โน่น เราไปดูว่าหน้าตาของเขาสองคนเป็นยังไง เราจะไปผ่าน ทางด่านช่องจอมนะครับ แล้วก็ ข้ามไปขึ้นรถตู้นะครับ ไปฝั่งนั้น โอเค
ញញឹមម្ដងម្ដងរៀមបងស្ទើស្លន់ស្មារតីចង់ថ្នាក់ភ្នំបេស្រស់ស្រីឲ្យចែចិន្តាបើអូនញញឹមស្រស់ម្លឹងម្លឹងតាឲ្យរៀមខឹងដេចបា
ครับเราก็มาถึงแล้วครับ แต่ว่าได้จองรถไว้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไป อ่า ปั๊มพาสปอร์ตก่อนนะครับ จริงๆหน้าที่เรามาครับเป็นหน้าฝนแต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างโอเคเย็นสบายครับ ไม่เหมือนกับที่มาตอนหน้าร้อนครับ ตอนนี้นะครับได้ขึ้นรถแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าจะถึงประมาณกี่โมงครับ แต่จริงๆอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ
ញញឹមទៀនមកសំឡាញ់ចិនសូមអូនអាណិតជីវិតខ្លោចផ្សាគង់ព្រួយព្រោះតែជាប់ស្នេហ៍លើរូបជីវ៉ាខុសត្រូវយ៉ាងណាមេត្តាអាណិតផង ញញឹមស្រស់ស្រាយអ្វីម្ល៉េះទេស្រស់ដូចដួងខែដែលពេញរស្មីញញឹមម្ដងម្ដងរៀមបងស្ទើស្លន់ស្មារតីចង់ថ្នាក់ភ្នំបេស្រស់ស្រីឲ្យឆែចិន្តាបើអូនញញឹមស្រស់ម្លឹងម្លឹងតាឲ្យរៀមខឹងដេចបានជីវ៉ាសាច់ពណ៌ទាំងសងបំប្រងគួរឲ្យស្នេហាប្រុសលើលោកាគេប្រាថ្នាតែស្រីឃើញអូនញញឹមដាក់គេម្ដងម្ដងរូងសៅមង
อันนี้นะครับเป็นคาเฟ่นะครับที่จริงๆแล้วที่สุรินทร์ก็มีนะครับ แล้วก็มีหลายสาขามาก แต่ว่าที่เนี่ยครับเขามาเปิดอยู่ที่เอ่อ Siem Reap นะครับ แบบ ใหญ่อลังการมากครับทุกคน เราก็ได้น้ำมา
ข้างอีกเยอะเหมือนกัน
เรา
I just call Gap.
<laughs>
I'm sorry.
อุ๊ย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกรุง Siem Reap นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตอนนี้ครับก็เลยแบบว่ายังไม่สามารถหาอะไรได้ยังร้านแลกเงินก็ ปิดหมดเลย นะครับแล้วก็ จะเรียกรถไปหาเพื่อนเพื่อไปหาเอาเงิน เอานี่ กันเลย ก็คือรถตกแต่งแบบอลังการมากทุกคนแล้วก็มีที่กันฝนให้ด้วย จ้าสวัสดีครับทุกคน
อันนี้ อันนี้ชื่อสีนะคะ
อันนี้ชื่อซีอันนี้เราจะเอาไปลง YouTube เนอะ
โอเคค่ะได้เลย
อันนี้นะครับเราอยู่กันที่เอ่อถนน
ถนน
ถนนอะไร
อะไรนะ ลังตลาดสามัคค
หลังตีลาดสามัคคีนะครับ เรากำลังจะไปซื้อข้าวนะครับ เอามาทำข้าวผัดไข่ใส่ไก่
อะไข่ไก่
ไหมใส่ไก่ไหมเออข้าวผัดไข่ไก่
ไม่มีไก่นะเธอ
เออ อ่าเราก็จะไปซื้อซิมด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เลย อันนี้นะจ๊ะ
อยู่ไทยไม่มีตื่นเต้น
เบียร์ Cambodia Light แล้วก็ถ้าใครเปิดก็จะได้อันนี้ด้วยฟรีนี่
บางทีได้เงินนะ
ไม่ฟรีห้าบาท
วันนี้ได้เงินกี่ล้านกูจะเอาเงินห้าล้านกลับบ้าน
ได้เงินสองเหรียญ
เอาเอาสิเนาะเงินเนาะเอาไปก่อน
มีแต่รถ
อันนี้ตูน
เออ
ตูนโอ้ย ร้อยล้านเขานะ เออ
กินให้ได้ถูกรถยนต์นะคะ
อันนี้ใครชื่ออะไรนะ ชื่อครีมคุณครีมแล้วก็อันนี้ใครเอ่ย
คุณคิมค่ะ
คนหล่อ เออมันจะกูด
คนบ้า
สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กันที่ Siem Reap นะครับ อันนี้ชื่อว่าเบียร์ Cambodia Light นะครับ ซึ่งในทุกยี่ห้อนะครับจะมี ฟรีแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเปิดแล้วก็จะได้รู้ลุ้นว่า ขวดนี้ได้กระป๋องนี้ได้ฟรีหรือไม่ฟรีนะครับ มาลุ้นกันนะครับ
ครับผม
one two three four five ได้ฟรี
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ก็ให้ดูสิ
อ่ะเอาให้ดูอ่ะอันนี้ทุกคนนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จะขึ้นเลขหนึ่ง
อ๋อ
เออสองตัวเนี้ย
ไม่โฟกัสเลยค่ะอีดอก
เออช่างสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่สองนะครับของเมื่อคืน แต่จริง ๆ แล้วเรามาถึงแต่เมื่อวาน แต่วันนี้ครับเป็นวันอาสาฬหบูชาครับ ก็รอบๆข้างก็จะได้ยินเสียงพระสวดนะครับ เราจะเดินไป เค เอฟ ซี นะครับ อีกอยู่ไกลไหม เค เอฟ ซี ไม่รู้หรือว่า เดี๋ยวจะไป เค เอฟ ซี กันก่อนครับ ก็คือนะครับแล้วก็ถึง เค เอฟ ซี แล้วนะครับ มาถึงกรุง Siem Reap แต่ว่ามากินข้าว เค เอฟ ซี แต่ว่าที่นี่นะครับถ้าจะเป็นข้าวมันนะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน
ก็จะเอาน้ำจิ้มไหนบ้าง
เอาแค่ข้าวมันไก่
เอาแค่น้ำจิ้มนี้ใช่ไหม
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทาน เค เอฟ ซี เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเดินไปแถวๆเจลาโต้แลบนะครับ ไปกินไอศครีมชื่อดังของ Siem Reap เลย วันนี้อากาศดีมากนะครับ ไม่ตกไม่แดดไม่อะไรเลย I love มาก
ញញឹមម្ដងម្ដងរៀមបងស្ទើស្លន់ស្មារតីចង់ថ្នាក់ថ្នមបេស្រស់ស្រីឲ្យឆែចិន្តាបើអូនញញឹមស្រស់ម្លឹងម្លឹងដើរឲ្យរៀមខឹងដេចបានជីវ៉ាសាច់ពណ៌ទាំងសងបំប្រងគួរឲ្យស្នេហាប្រោះលើលោកាគេប្រាថ្នាតែស្រីឃើញអូនញញឹមដាក់គេម្ដងម្ដង
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ตรอก ไดอากอนนะครับ เราก็จะไปเดินเดิน walk walk แล้วก็หาเจลาโต้แลบกินนะครับ ซึ่งเป็น ไม่ไปอีกไปตรงอีก ซึ่งเป็น ไอศครีมที่แอบอร่อยอยู่ นั่นเองครับ
Turn right onto Alley West.
ในที่สุดนะครับ เราก็เจอแล้ว เจลาโต้แลบ
Your destination is on the right.
ครับนี่นะครับเราก็ได้แล้วนะครับเจลาโต้แลบนะครับ อันนี้เป็นดราโก้นะครับ ก็คือรส แก้วมังกรนะครับเอามากิน ชิมชิม อืม แต่เหมือนผสมอะไรเปรี้ยวๆเข้าไปด้วยไม่แน่ใจ แต่อร่อยครับอร่อย ก็ยังเดินอยู่นะครับ เพราะว่าเราจะไปหาคาเฟ่ต่อไปนะครับ ที่จะไปหากาแฟกินกัน แล้วก็จะ เอ่อ หาห้องน้ำด้วยตอนนี้ โอ้ยมีสะพานด้วยนะทุกคนสวัสดีครับนี่นะครับเราก็อยู่ที่บ้านของคุณอ่าคุณซีนะครับเขาเชิญมาทานข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรตูนอุ๊ย
อันนี้
คืออะไรคืออะไรเป็น
อันนั้นหอยใช่ไหม
เนี่ยไม่
เอ่อเป็นหมูกับเอ่อ
หมูสับ
หมูสับ
ใส่
อ๋อเห็ด
กับน้ำปลาอ่าอะไรนะ
ใส่ปลาร้านิด
ปลาร้า
อ่า
หน่อย
ใส่ปลาร้านิดนึง
ใส่ปลานิดนึงชื่อมีชื่อไหม
มีมีไข่ไก่ด้วยมีไข่ด้วย
อ๋อใส่ไข่มีชื่อไหม
อันนี้ชื่ออะไร ชื่อเมนู
ប្រហុកខ្ទិះ
ปลาฮอกติอันนี้ล่ะ
อันนี้
ប្រហុកខ្ទិះ
อันนี้
กะทิน้ำปลา
ឆា កាអាវឈូក
อันนี้น้ำเนี่ย
ម្ជូរ ពងត្រី
อ่า
จบ อันนี้ตามนั้นแหละจ้ะ
ខ្ញុំតិចទៀតខ្ញុំដាក់តម្លាក់អីវ៉ាន់ទៅបន្តិចណា
อันนี้เป็นคล้ายๆต้มจืดปลา
ចេះតែ ជួយសូត្រអីវ៉ាន់ខ្ញុំបន្តិចហ្មង។
แซ่บ
ส่วนแม่กิน ปลากระป๋อง
อร่อย หลังจากที่ทานข้าวเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ
เอ๊ะฝนตกไหมล่ะ
เราก็ จะไปวัดตำหนักต่อนะครับ เพื่อที่จะไปไหว้พระ ตอนนี้ก็ฝนรินๆนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้อาหารอร่อยมากครับ
เจอกัน
อาหารหลากหลาย เราจะไปแลกเงินก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าวัดตำหนักนะครับ เพื่อไปทำบุญ เพราะว่าเราคือสายบุญเนาะ เพราะเมื่อคืนกินไปหมด สามสิบแปด กระป๋อง ตลกตลก
แล้วก็คือมีเพื่อนอยู่เขมรอีกหนึ่งคนจะมาเจอเรา
เออ มาเจอเรา
แต่แต่ว่าพูดไทยได้
เจอเราที่วัดเหรอเออดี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 
ใช่ค่ะ เพิ่งโทรมาเมื่อกี้
เออเออเออเขา friendly ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนเราเราบี
ប្រច័នស្រីតែរៀមមិនហ៊ានស្ដីខ្លាចស្រីអាអនចិនដា
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ ก็มาถึงวัดตำหนักแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ยังไม่เห็นวัด เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตเดินก่อน เดินหาจุด โอ้ยนั่นข้างหน้า
นี่หรือเปล่าที่เราเห็นตำเอ็น
อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าอุโบสถนะครับหรือว่า เป็นโบสถ์ของทางวัดนะครับ อลังการมากนี่ก็กำลังซ่อมแซมอยู่
ที่ผับสวีทตอนนี้เราเจอกันที่วัดค่ะ
เอ่อ ใช่ ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่วัดตำหนักนะครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงนะครับ จะมาเอออยู่กัน
ให้เขาเล่าให้เราฟังว่า
เราจะเป็นให้เขาเล่าดีกว่า
ที่ที่ไหน
เราก็จะแอบไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องจ้างไกด์เพราะเรามีไกด์ส่วนตัว
เพื่อนก็ยังงงอยู่ว่าคุณมาทำอะไร
จริงเหรอ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำอะไรในวัด แต่จริงๆก็คือไม่ใช่แค่วัดนะครับ จะมีโรงเรียนอยู่ในวัดด้วย แล้วก็มีห้องสมุดนะครับ แล้วก็มีนักเรียน ซึ่งเยอะแยะอลังการมากมาย
พูดคนเดียว ตอนเย็นนี่แหละ
อืม เจดีย์ใหญ่ๆที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นเจดีย์สำหรับใส่กระดูกคนที่ตายนะครับ ซึ่งใหญ่อลังการมาก อ๋อ อยู่ในนี้นะจ๊ะ อาจจะเป็นพระสาระ เอ้ย สาริกธาตุ something อันนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับศาลากลางน้ำนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนครับ แต่นี้น่าจะล็อก ล็อกไว้ อลังการ งานสร้าง อันนี้ครับก็นอกเหนือจากเจดีย์ครับ ก็จะมีการฝังด้วยนะครับ เป็นของคนจีน หรือว่าไม่แต่จริงๆหา
แอบจุ๊บตอนนี้คือวอเต็ม
คือตอนนี้เรากำลังโดนไล่อยู่ไง
เต็ม Siem Reap แล้วนะบอกว่าถ้าเจอรถนี้ให้สกัดจับ
อืม
แล้วเปิดมาเป็นหน้าอีพวกเนี้ย หน้าเยอะ
อ่าคุณเจริญสมโตเจริญเจริญ
พูดไม่เป็นเป็นแต่สมโต
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่เอ่อศาลาหลังเมืองนะครับ องค์เจกองค์จอมนะครับ อยู่ที่ Siem Reap ครับ ตอนนี้ก็คนเยอะมาก
ขอสำเนียง เออซีนะพูดพูดไทยแต่สำเนียง
มีปล่อยนกด้วยนะ ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับ นอกเหนือจากองค์เจกองค์จอมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพระบรมราชวังด้วยครับนี่อันนี้ก็จะมีเอ่อมีวังนะครับ แล้วก็มีรูปปั้นนะครับของเอ่อกษัตริย์องค์ต่างๆนะครับ แต่ว่าเอ่อไม่ได้มี แปลอ๋อนี่ไงเขาเขียนคำว่าวราคำเสน ศรีหลักสเมตวรมาอ่าอาจจะเป็นกษัตริย์เขาก็จะบอกว่าที่นี่นี่ นี่นะครับ วันที่ เออ เพราะแบบที่เขาเป็นกษัตริย์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ จริงๆมีเยอะมากเลยนะครับอาเราไปดูกัน แป๊บนึงจ้ะ
แอบถ่ายรูปกับน้อง
อ่ะ อันนี้นะครับ ถ้าใครอ่านออกนะครับ ก็อ่านเลยนะครับ ครับก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่ารูปนะครับ รูปปั้นนะครับ เยอะมากครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นอาคารรัฐสภานะครับ เป็นอาคารของ เอ้ย ไม่แน่ใจ ไม่รู้ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวพูดผิด แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ วงเวียนดอกลำดวนนะครับ แล้วก็จะมีเสือหรือสิงโตนั่นแหละครับ ที่ น่าจะเป็นรูปปั้นเดียวกันกับที่อยู่สีหนุวิลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ที่เนี่ยครับ ต้นไม้จะค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ต้นไม้ในเมืองจะใหญ่มาก ใหญ่อลังการ อันนี้นะครับ อ่า
พี่ซื้ออะไรบ้าง
พริก
ที่เลยค่ะ
เอาอีกไหม
มึงซื้ออะไร
ฝรั่ง
ฝรั่งกับ
อืม เชอรี่
เชอรี่ฉันหรอ
ใช่ แล้วก็
เนี่ยอยาก
នេះគេហៅ ផ្លុំខ្លាំងណាខ្លាំងហើយផ្លាំខ្លាំង
เอานี่หรอ มันจะท้องเสียไหมเธอ
អង្គបើស្គាល់លុយខ្មែរដែរ
ไม่รู้ก็ใช้แต่อันนี้แหละจ่ายก่อน
គាត់ស្ដាប់បាន
บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะ อาคุณเจริญ
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากที่แบบเรามีทัวร์ไกด์
តែលេខសบายណា
โอเค บ๊ายบาย อาคุณเจริญ นี่นะครับ เราก็จะมา Temple Cafe นะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นคาเฟ่ ตอนกลางคืนก็จะเป็นร้านเหล้านะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นที่นั่งนะครับ แบบนอนได้ ครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ Temple Cafe นะครับ แล้วก็ส่วนเมนูเนี่ย เขาจะมีเป็นแบบ อ่า แท็บเล็ตมาให้นะครับ ให้เราเลือกเมนู
เขาไฮโซนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ อยากกินอะไรที่แบบตลกตลก
เปรี้ยว
อืมเหมือนกินเปรี้ยวๆแต่เปรี้ยวไปแล้วเมื่อเช้า กินน้ำส้มไปแล้ว
ๆน้ำอ่ะน้ำแล้วก็เค้กแบบไม่ต้องหวานมาก
ไอซ์พา
อืมอืม
แล้วคือ
อุ้ยเยอะเยอะเกิน
มาแล้วไอโร
ลิ้นชีลิ้นชี
butterfly ลิ้นจี่ชีสไอครับ
อันนี้
ไอ
ซีรัป ซาลัด
มันใส่แล้วใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้วเหรอ
เออ หวานปกติ
ว้า
อร่อยเหมือน
โอ้
มาแล้วนะครับ โคคอนบิงซ
แอบไปเล่นโทรศัพท์หรือเปล่า
ู
ไม่ได้ดู
โอ้อลังการมาก
นอนเป็นชักว่าวแล้ว
packaging
แพ็กเกจจิ้งงานสุด
packaging จึ้งมาก งานสวย งานพรีเมียม เราจะมาลอง eat กันนะครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับทุกคนก็คือตัวไอศครีมกะทิแบบกะทิมาก
กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรผสมแล้วก็ อืมแบบแซ่บครับหลังจากที่เรานะครับได้เอ่อเที่ยวที่ Temple เสร็จแล้วนะครับ Temple Cafe แล้วเราก็จะแยกย้ายกันก่อนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นจะเจอกันอีกทีนะครับบ๊ายบาย
บายบายค่ะเสื้อหนูอยู่ในนั้นอ่ะ
โอ้
อันนี้เขาจะไปส่งที่ไหน
บ๊ายบาย ก็
ส่ง
ตรง Wake Up อะปากซอยแล้วเธอก็บอกต่อนะ
Wake Up Coffee
อืมเธอจำทางเข้าได้ใช่ไหมโอเคบ๊ายบาย หลังจากที่ออกมาจากอ่า Temple Cafe นะครับ เราก็จะมาเดินเล่นรอบๆเมืองก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับ ไม่ฝนแล้วก็ไม่ร้อนด้วยครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะก็ทำให้อากาศที่นี่ยิ่งแดดดีขึ้นไปใหญ่ ก็คือว่าที่ เอ ที เอ็ม ที่นะครับติดแอร์เฮ้ยอากาศร้อนเข้าไปหน่อยเออว่ะอุ้ยเย็นเปิดไปแล้วอุ้ยเปิดยี่สิบสี่องศาด้วยทำไมอ่ะเพราะอะไร
เป็นเฟเบอร์ห้าด้วยนะ
เออ
ញញឹមស្រស់ស្រាយវិញម្លេះទេស្រស់ដូចដួងខែ។